I am survival in dangerous field. Grim Soul Survival by R S E H at nine.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Grim Soul Survival นะครับผม วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะทุกคนต้องมานั่งฟาร์มของเพื่อที่จะ craft รั้วหนามนะครับ ซึ่งผม craft ได้ไปเกือบ สิบ อันเองมั้ง คือ quest เนี่ยมันบอกให้เราตามหาให้ครบ เออไม่ใช่สิ craft ให้ครบ ตีหนูกันนะ craft ให้ครบ ยี่สิบ อันครับ เราถึงจะทำเนื้อเรื่องในส่วนของต่อไปได้นะ ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็ยังเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการฟาร์มของเพื่อที่จะ craft รั้วหนามนะครับ ยังไม่ไปไหนนะ ค่อยๆทำกันไปทุกคน ก็เกมนี้ ผมได้ข้อสรุปแล้วว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปเกม Grim Soul Survival เนี่ยวันเว้นวันนะทุกคน อ่า ก็ยังไงก็ใครที่แบบเป็นแฟนเกมนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะที่แบบไม่สามารถทำให้ดูได้ทุกวันนะครับ แต่ว่าขอเป็นวันเว้นวันละกันนะครับ ขออนุญาตจัดของก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกัน ช่วงนี้เซบาสเตียนก็หายวับไปแล้วเนาะ ไม่แน่ใจว่าจะมาอีกทีตอนช่วงไหนนะครับ ส่วนของที่เราต้องทำนะ หลายๆคนมาบอกแล้วล่ะ ก็คือต้องประกอบแท่นบูชาให้ได้นะ เพื่อที่จะอัพ skill นะครับ ก็โอเคสำหรับขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับคำแนะนำนะครับ เนี่ยถ้าไม่มีคำแนะนำเนี่ยเกมนี้ผมเคว้งจริงนะ <laughs> พอไม่รู้เลยไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับ พอมาเล่นนี่คือแบบ เอ๊ยยังไงนะ แต่ไปๆมาๆก็โอเคนะครับ ได้คำแนะนำมาเยอะเลย เดี๋ยวว่าจะไปไล่จดละ ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับสำหรับเกมนี้ quest วันนี้มีอะไรอ่ะ ขอดูหน่อยนะ กินฮอลเบอร์รี่นะครับ ทั้งหมด สิบ อันนะ โอเคได้อยู่ เก็บของฟรีก่อน คือไอ้รั้วหนามเนี่ย ของที่เราต้องใช้นะครับ ก็คือจะมีไม้ มีเชือกนะครับ กี่อันอะไรนะ มีไม้ มีเชือก แล้วก็อะไรอีกอันนึงเนี่ยแหละ อ๋อ เศษเหล็กนะครับ เศษทองแดงอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปตามเก็บก่อนนะ ถามว่าผมอยากให้เนื้อเรื่องเดินไหม อยากแน่นอนทุกคน คือเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละด่านมันมีอะไร อยากปลดล็อกนู่น ปลดปลดล็อกนี่นะครับ เพียงแต่ว่าไอ้เวลาเขาเรียกว่าอะไรอะ พลังงานในการเดินทางมันน้อยนะ ยกเว้นแต่ว่าถ้าเรามีม้ามันก็จะน่าจะช่วยเราได้เยอะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะเล่นได้น้อยหน่อยนะครับ ก็ค่อยๆเล่นกันไปนะทุกคนนะ นี่เพิ่มไปอีกสองอันครับ สามอันสามอัน เท่าไหร่แล้วอะ อ่า ดู quest แป๊บหนึ่งนะครับ สิบอัน อ่า โอเค สิบอันขาดอีกสิบอันทุกคน ครึ่งทางแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวขอจัดของแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะไป ฟาร์มของด้านนอกกันนะครับทุกคนนะ เช่นเคยนะครับว่าก่อนที่เราจะออกไปฟาร์มของข้างนอกกันเนี่ยเราต้องมานั่งเก็บของกันก่อนนะครับ เก็บของอะไรเราไม่ใช่ <laughs> มาทำอาหารนะครับ เมนูอาหารชั้นเลิศนะ ก็คือเนื้อสัตว์แล้วก็ต้นหอมนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังคงต้อง อ่า ไปกินน้ำ อมฤต <laughs> จากบ่อน้ำที่ค่ายเทวทูตนะ แล้วก็ ไปขอพรจาก อ่า ค่ายเทวทูตเลือดนะครับ เขาเรียกว่าอะไรรูปปั้นเทวทูตล่ะ เนี่ยตรงเนี้ย ก่อนนะ ตรงนี้ คืออะไรอะ ตรงนี้ quest ใช่ไหม quest อืม โอเค โอเค ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ตรงนี้เอามาแลก เนี่ย ก็จะ อยากได้ตัวอะไรก็เอาของมาแลกตามนี้นะครับ เออผมว่าผมมีแผนที่ถ้ำอะไรสักอย่างทุกคน ที่หน้าปกมันเป็นรูป น้องหมาป่าครับ มันคือแมปเกี่ยวกับอะไรอ่ะ มีใครพอทราบบ้างไหม กล่อง for chicken แผนที่กล่อง for chicken อยากได้เหมือนกันนะ แล้วก็จะมีพวกนี้นะครับที่เป็น random กล่องแผนที่หายาก ไอโซนหลังๆนี่ค่อนข้างที่จะต้องสะสมของเยอะหน่อยนะ อ่ะโอเค ไป น้ำเย็นราวกับน้ำแข็ง ใช้พลังสี เอ็กไซ ไปครับ ลุย ด่านนี้มีบ่อน้ำนะครับ อ่ะ มีบ่อน้ำ แสดงว่าเราก็คงต้องเสียเชือกไปอีกสามเส้นนะ หินสิบก้อนแล้วก็เชือกอีกสิบอัน รวมทั้งถังน้ำผึ้งเปล่าอีกหนึ่งอันนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรอะ แต่ว่าเราก็ควรจะต้องทำนะ เผื่อแบบฟลุกเจอของดีๆนะครับ ใน อ่า ในบ่อน้ำนะ ขาดอีกสองอย่างนะครับ แต่อย่างน้อยเราก็ยังได้เศษเหล็กกลับไปนะเชือกกับถังน้ำผึ้งเปล่ามาแล้วครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ภารกิจสำเร็จ ได้อะไรอ่ะ ขอ เฮ้ย มันคือเคียว เคียววงพระจันทร์ใช่ไหม เฮ้ย เหมือนมีคนโดน เหมือนมีคน อือหือ เค เอฟ ซี รอบกัดในพวกนี้ เอาหมวกนายมาให้เราใส่เลย เชือกอีกหนึ่งเส้นครับ เย่เรายังขาดเชือกอีกหนึ่งเส้นนะครับ ในการที่เอาไปเติมที่บ่อนะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าในบ่อมีของอะไรไหม แต่เอ้ย เชือกครบแล้วเรียบร้อยครับ มา เอาของไปเติมในบ่อเลยดูซิว่าเราจะได้อะไรนะครับ ตึง เอาเก็บเศษเหล็กแล้วก็กรงไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย แต่ว่าลวดก็ ลวดก็อยากเอาอะ อยากเอาหมดเลยอะ เอาลวดดีกว่านะ ลวดเอาไว้คราฟดาบได้ทุกคน แล้วเนี่ย โพรขุดดิน แทนอะไรดีวะ อ่ะ โอเค กัดฟันครับ ถ้ายี่สิบห้าช่องมันจะดีกว่านี้ แต่ลองคิดย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เราแค่สิบห้าช่องนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาของที่เราคิดว่าเราอยากได้ดีกว่านะครับ ไปลุยกันต่อ ก็เอาของมาเก็บก่อนครับทุกคนยังไงเดี๋ยวเราต้องออกไปฟาร์มกันต่ออยู่แล้วนะ เห็นไหม แต่ผมว่าเชือกมันน่าจะยังไม่พอในการคราฟอะ ต้องมาเก็บไม้แล้วก็เชือก อีกนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเกม Last Day on Earth เนี่ยไอ้ที่ตาก เอาเส้นใยไปแตกทำเป็นเชือกเนี่ยนะ เอาไปตากทำเป็นเชือกเนี่ยนะมันจะสามารถคราฟได้สองอันแต่ว่าในเกมนี้คราฟได้แค่อันเดียวนะ วางตั้งได้แค่อันเดียวมันก็เลยช้าหน่อยนะครับ ก็โอเคทุกคนใครชอบเกมนี้อยากเห็นผมเล่นเกมนี้นานๆก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กันได้นะใครที่เล่นนำไปแล้วมาสปอยหรือแบบมาบอกแนะนำกันได้นะครับใครที่ยังเล่น ไม่ถึงผมนะ ก็มาถามไถ่กันได้เผื่อผมตอบได้ก็จะตอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็ กลับมาเจอกันใหม่นะครับ วันเว้นวันนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวคราวหน้าก็จะพยายามครับให้สามารถ ครับรั้วหนามได้นะครับ โอเค ไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับ
บอกตัวเองไว้ว่าฉันจะไม่ท้อและฉันจะสู้ต่อจนกว่าฉันจะไม่ไหว จะเก็บทุกคำดูถูกเปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจและฉันจะทำให้พวกนั้นได้รู้ว่าฉันนั้นก็ทำได้